ดีคอเจนของเรานะคะโซแม็กแล้วก็แคลมิวนั่นเองค่ะ วันนี้ค่ะมีกิจกรรมที่บูธนะ แนะนำให้ไปสแกนก่อนเนาะแล้วเราก็จะแจกนะคะ เป็นพัดแบบนี้เลยน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็จะมีน้ำดื่มค่ะ แล้วก็ทิชชู่แจกให้ด้วย ท่านใดค่ะ ที่มีสี อ่ะฟังดีๆนะ
สีอะไรฮะ
สีเขียวทุกคนมีอยู่แล้วล่ะมองลงไปแล้วเต็มเลยต่อไปค่ะเป็นสีแดงและสีเหลืองค่ะ
ครับ ใครมีสีแดงและสีเหลืองนะฮะอยู่ในตัว
แดงและเหลืองค่ะ ในตัว
อะไรก็ได้
แจกเป็นร่มเลยหนึ่งคันแล้วก็เป็น gift voucher เลยนะคะปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้นะคะ หรือว่าคัดจมูกน้ำมูกไหลนึกถึงดีคอเจนค่ะ
ยาหอมเทพจิตตาห้ามาขอเป็นชนิดหลอดแบบนี้นะ
เทพ ชนิดโดดเหรอฮะ
หลอดเล็กหลอดใหญ่ได้เลยใครมีแบบนี้ มาเลยฮะผมแจกให้5รางวัลแจกกันง่ายๆนะฮะ
เป็น gift set พรีเมียมเลย
อย่าลืมแวะกันไปที่บูธของยาหอมเทพจิตตราห้าหมานะฮะ
ดีน่านมถั่วเหลืองประโยชน์ดีดีมีให้ทุกสูตรครับ
ใครที่ซื้อผลิตภัณฑ์ของดีน่าไปแล้วเอามาโชว์แล้วมารับของรางวัลไปเลยฮะ โอ้โหนี่ 4 คนแล้วอีกคนหนึ่งฮะ
เครื่องดื่มโปรตีนของเรานะคะบอกเลยมีประโยชน์ค่ะ นอกจากจะเป็นเครื่องดื่ม Energy Drink จากกังกุยจาเบเวอเรจแล้วนะคะ ตัวนี้ยังมี zinc มี L-Carnitine ด้วยนะคะ มีส่วนผสมของโสมสกัดแท้ๆจากเกาหลีเลย
วันนี้มีอะไรมาแจกทำอะไรบ้างเนี่ยวันนี้
อ๋อ อ่ะเต้น
เต้นโอ้โห
มา5คนค่ะ Energy Drink ต้องมานะคะ Energy Drink ต้องมาจ้า
พี่ตีพี่ไปจังต้อง
วันนี้ใครที่ซื้ออาปาเช่ไปแล้วนะคะ เรามีของรางวัลแจกเพิ่มอีกนะคะ5ท่านผู้โชคดีเท่านั้นค่ะ
ครับไป
ขอบคุณค่ะคุณพี่ขาบนเวทีเลยค่ะ ปกติต้องซื้อถึง200 บาทนะคะ ถึงจะได้ถุงผ้ารักโลกใบนี้ไปนะคะแต่ในรอบนี้พิเศษสำหรับคุณพี่5ท่านนี้เลยหนูแจกไปเลยค่ะ
ครับ
ฟรีๆแบบนี้เลยนะคะ
ไออาปาเช่บอกแล้วไงไออาปาเช่
นะครับ
เต๋าภูศิลป์จากฟลาเมโกสวัสดีพี่น้องและหน้าเวทีทุกท่านนะครับ คนไหนจะถูกรางวัลที่หนึ่งส่งเสียงหน่อยเลย สุดยอดใจคำคนิ่งห่วงเจ้าห่วงหา ยามยามไอ้เจ้าต้องลาจากไป ให้เจ้าแนมเบิ่งลำโพงหักเขาคงเชื่อมโยงส่งใจถึงเจ้า วันนี้ก็ได้มาร่วมในกิจกรรมฉันทนาชะชะช่านะครับกับคลื่น 90 ลูกทุ่งรักไทยนะครับอยู่ที่โรงงานนิเด็คนะครับผมสุดยอดมากๆครับอบอุ่นแล้วก็พี่น้องหนุ่มสาวชาวโรงงานก็มาให้กำลังใจกันอุ่นหนาฝาคั่งมากเลยครับและครั้งหน้านะครับผมจะไปจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ที่ไหนนะครับเจอกันแล้วก็สามารถติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวได้ที่ 90 ลูกทุ่งรักไทยนะครับฝากด้วยครับ